สวัสดีครับผมมารับชมกันต่อใน Big Match คู่ประจำวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคมเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับถ่ายทอดสดทาง True Premier Football HD 1 แล้วก็ 2 นะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้าน รับการมาเยือนของเชลซีแล้วครับสำหรับผลงานของทั้ง 2 ทีมนะครับ ฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดสนามเกมแรกนะครับของพรีเมียร์ลีกเนี่ย ในฤดูกาลนี้ก็เอาชนะนอริชมาได้ 3-0 แล้วก็เกมล่าสุดชนะ
Welcome to Anfield.
เบอร์ลี่มา
Will you please welcome our visitors, Chelsea
2-0 นะครับส่วน
and Liverpool?
ทีมเยือนอย่างเชลซีครับเกมแรกเนี่ยพวกเขาชนะคริสตัลพา เลซมาได้
Here is how Liverpool line up.
3-0 แล้วก็ล่าสุดชนะอาร์เซนอลมา
Number 32,
2-0 ใน
Joel Matip.
เกมเยือนนะครับแล้วก็เกมนี้ต้องมาเยือนลิเวอร์พูลต่อที่
Number 4, Virgil van Dijk.
แอนฟิลด์เลยครับสำหรับ
Number 26, Andrew Robertson.
เชลซี ตารางคะแนนก็เชลซีกับลิเวอร์พูลมี
Number 14,
6 แต้มเท่ากันนะครับเชลซีอยู่อันดับ2ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ
Jordan Henderson.
3 แล้วก็อันดับ 1 เป็นทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วครับ Player to Watch วันนี้เป็นฝั่งของเจ้าบ้านครับซาดิโอมาเน่
Number 6, Thiago. Number 11, Mohamed Salah.
ครับ
And number 10,
ทำประตูได้ด้วยในเกมที่ดวลกับเบอร์ลี่นัดที่ผ่านมานะครับสำหรับซาดิโอมาเน่
Sadio Mane.
เป็นหนึ่งเกมสำคัญที่ทั้งเยนคอปแล้วก็โทมัสทูเคิลจะต้องสู้กันแล้วครับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นัดที่ 3 ของฤดูกาลนี้แล้วครับ แฟนๆทั้ง2ทีมก็ คอมเมนต์เชียร์กัน บอกแอดมินนะครับว่าชอบทีมไหนแล้วก็อยากให้ทีมใดชนะแล้วครับไม่ว่าจะเป็นแฟนทีมอื่นก็ คอมเมนต์บอกกันไปได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอลิซงเบเกอร์ครับแผงกองหลังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโชมาติปเวอร์จิลฟันไดแอนดูโรเบอร์สันครับกลางมีเทโคคันทาร่าจอร์แดนเฮเดอร์สันนาบีเคตาสามประสานครับโมเมดซาร่าเดียโกโชตาและก็ซาดิโอมานี่ครับ 4-3-3 ครับ ลิเวอร์พูลได้แอนดูโรเบอร์สันคืนกลับมานะครับ ส่วนฝั่งเชลซีครับประตูเป็นเอดวาร์เมนดี้กองหลังมีเซซ่าอาซิเวตาอันเดรสคริสเซนเซนดูริเกอร์วิงแบ็กเป็นวิสเจมกับมาร์กอลองโซ่ครับแดนกลางมีจอร์จินโญ่คู่กับเอ็งโกลกองเต้แนวรุกมีคายแวตกับเมสันเมาส์แล้วก็กองหน้าครับ โรเมลูลูกากูครับออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่เล่นกับอาร์เซนอลสำหรับลูกากูนะครับ ครับเกมเริ่มเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับได้เริ่มก่อนนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ ส่วนเชลซีมาในชุดสีน้ำเงินครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับบอลของลิเวอร์พูลชีโจต้า จะเลื้อยหนีจอร์จินโญ่ก็ใช้ขาแหย่เกี่ยวสกัดไว้ได้นะครับ คริสเซนเซน ทิ้งยาวมาเลยครับทางซ้ายมีอลอนโซ ดวลกับเทนเลกซโนแล้วเปิดมาลูกากูได้โขกครับโอ้โห4 นาทีแรกครับทักทายจากเชลซีครับจากโรเมลูลูกากู เป็นอีกเกมที่ห้ามพลาดเลยครับคืนวันเสาร์เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับแฟนๆทั้ง2ทีม แล้วก็แฟนคอบอห้ามพลาดรอติดตามชมกันด้วยนะครับเมสันเมาส์ตะลุยมาใหม่ครับโอกาสของเชลซีเมสันเมาส์เปิดมาแล้วยังมีมาติดคุมอยู่เลยครับโผล่มาได้เดียโก้ ออกไปเลยกับนาบีเกต้า โชต้าซาร่ารออยู่ทางขวานะครับรอ จังหวะฉีกมาแล้วเทโก้ให้ <laughs> ล้ำหน้าครับโมเมดซาร่า พยายามจะ โจมตีช็อตที่ลอนโซ่เนี่ยลอยขึ้นไปสูงนะครับ ก็ชัดเจนนะครับจังหวะของซาร่าโดน จับล้ำหน้าไปเลยครับ บอลของเชลซี ลิเกอร์เปิดกองเต้มงให้กับจอร์จินโญ่แล้วลูกากูให้เมสันเมาท์ ฮาแวตบังอยู่แล้ว โอ้โหมาเองเลยครับฮาแวตหลุดมาแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โห เล่นลิเวอร์พูลไปกักกันเองแล้วก็เกือบจะโดนเชลซีนะครับ ฮาแวต โอ้โหหนีฟานไดมาได้แล้วได้ซัด ใส่อาริซงเบเกอร์ครับพุ่งปัดไว้ได้ โอ้เชลซีมาดุดันเลยครับได้ทักทาย2ครั้งแล้วนะครับ แต่มุมของเชลซีครับนาทีที่11ครับ เมสันเมาส์ ดูเล่นใกล้ๆกับกองเต้หยอดมาโอ้โหต้องโชว์ไปครับอาริซงเบเกอร์ เราทำคู่นี้ในเพจ 2021 ด้วยนะครับแฟนๆที่ติดตาม ในเพจก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์แนะนำไว้ให้นะครับแล้วก็ช่วงคลิป ท้าย แนะนำไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ เอซันเมาให้กับกองเต้จีมาแล้วหยอดมาครับถึงอลอนโซได้โค้งโอ้โห1-0ครับบ้าเชลซีครับทีที่13ครับทีมเยือนบุกนำจากมาร์กอสอลอนโซครับ โอ้โหดูครับ เอ็งโลกองเต้หยอดข้ามไปนี่คือ ข้ามเสาสองไปไกลแต่ว่าดูอลอนโซที่ยืนอยู่ครับโขกได้เฉียบขาดเหลือเกินครับ โอ้ดูเอ็งโลกองเต้นี่ครับอยู่ว่างๆไม่มีใครประกบแล้วที่ขานี้ก็เสร็จเลยครับโอ้โหแล้วโหม่งได้ดีมากนะครับอลอนโซ่1-0ครับเชลซีบุกนำลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เลยครับ อยากจะบอกว่าสบายใจได้เรื่องความเป็นกลางนะครับแอดมินแม้แฟนๆที่ติดตามกันมาก็จะรู้ว่าจะเชียร์ลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดก็จริงแต่ว่าในการบรรยายเนี่ยไม่มีการเข้าข้างแน่นอนนะครับสบายใจได้ครับ โดยเฉพาะในคลิปนี้ก็สำหรับแฟนๆเชลซีนะครับ ดูแบบบันเทิงๆได้ครับไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเลยครับชมกันไปก่อนแต่ว่าตอนนี้ครับเป็น ฝั่งของเชลซีครับทีมเยือนบุกมานำลิเวอร์พูลครับ1-0จากลูกโหม่งของมาร์กอสอลองโซทีที่13ครับ เปิดหัวได้ดีก่อนเลยครับเชลซีมาเยือนแล้วก็ได้ประตูที่ต้องการครับลิเวอร์พูลต้องเร่งแล้วครับโอ้แล้วโจต้าสิวะกับกองเต้เฮเดสันบีบเข้ามาเกต้า เลือกมาที่ซาร่ามาที่เตโก้ ดูกองเต้ครับโอ้โห ชกบอลจากเตโก้แล้ว จากรับเป็นรุกแล้วครับกองเต้มาเองแล้วลมสั้นเสียตำแหน่งกองเต้กระชากมากองเต้หนีเอเดสันมาได้แล้วโยกมาด้านในกองเต้โอ้โหผ่านมา3แล้วยิงครับโอ้โหลูกกองเต้ครับ มา พริ้วเหลือเกินครับ โอ้โห ภายใต้การกุมทัพของโทมัสทูเคิลเนี่ยเอ็งโลกของเต้นี่ กลายเป็น ผู้ที่นอกจากจะ ติดทองหลังพระยอดเยี่ยมแล้วเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่ได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับสมบูรณ์แบบนะครับช่วงนี้ของเต้ เปิดมาแล้วขึ้นโหม่งจังหวะนี้โอ้โห2-0ครับจากรูดิเกอร์ครับโอ้แล้วเป็นประตูที่2ของเชลซีทีมเยือนครับโอ้โหดูความแข็งแกร่งของเชลซีครับบุกมานำลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ 2-0 ครับ โอ้เป็นลูกโหม่งทั้ง2ประตูเลยนะครับ แฟนๆน้อยแต่ว่าได้เฮก่อน2ครั้ง2คราแล้วครับเชลซี โอ้เปิดโค้งมาแล้ว ดูครับขึ้นเอาชนะฟันไดได้ครับรูดิเกอร์ มาติบเนี่ยโดนสะบัดหนีไปแล้วครับแล้วโอ้โหฟันไดมาไม่ทันครับ เสร็จเลยครับ2-0ครับ ลิเวอร์พูล กล้องจับมาที่ เยนคล็อป เป็น2ประตูของเชลซีที่สุดยอดเหลือเกินครับ แข็งแกร่งเอามากๆครับเชลซีชุดนี้ก็พวกเขาเนี่ยดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลล่าสุดด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพด้วยนะครับ กำลังเล่นด้วยความมั่นใจอย่างมากครับนักเตะของเชลซี ซาร่า ครับพยายามจะเร่งทวงคืนครับลิเวอร์พูล โชต้าให้กับนาบีเคต้า จริงไม่รู้ใครจะได้ลงบ้างนะครับอันนี้คาดการณ์ว่านักเตะชุดนี้น่าจะได้ลงเจอกันนะครับแต่เปิดก็ติดลิเจมคริสเซนโดนบีบครับแต่ไขลิเจม2ยังเอาตัวรอดได้เจนโยคืนคริสเซน หลบข้างหน้าลูกากูออกมาติดแย่งบอลได้ก่อนเทียโก้ ก็ตั้งที่มาติบ วันนี้ภาคหลายคู่ถ้าเสียงแหบไปต้องขออภัยนะครับโชต้าให้มาที่โอ้โหจะง้างครับว่าเจอเข้าดูบอลก่อน โอกาสของมาเน่ครับลิสเจมยังไวนะครับ พอนำแล้วก็จะ ไม่เร่งมากนะครับเชลซีปล่อยให้ลิเวอร์พูลบุกมาแล้วก็รอจังหวะ ที่มีโอกาสได้ย้อนแล้วครับ เราให้มาเกตาซัดแล้วโอ้โห จากโชต้าแล้วถึง นาวีเกต้าครับอัพไล่มาเป็น1-2ครับลิเวอร์พูล โอ้โห ยังไม่ถึง30นาทีครับเกมนี้มี3ประตูไปแล้วครับเจ้าบ้าน ตามมาเป็น1-2ครับตอนนี้ เดี๋ยวดูเมนดี้ครับ มาแล้วยิงได้ดีมากเลยครับแต่บิเกต้าเวลานิดเดียวครับตัดสินใจ โอ้โหจังหวะพอดีมากครับ ไหลให้ของโชต้าแล้วกดเต็มแรงครับบอลพุ่ง เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปครับ เอาละครับไล่มาเป็น1-2ครับลิเวอร์พูล โอ้ยไอยิงกันเยอะมากนะครับอย่างคลิปล่าสุดนี้เป็น แมนซิตี้กับอาร์เซนอลนี้ซัดกันไป5ประตูนะครับทั้งเกม ครับมีสกอร์3ประตูเลยครับในช่วง30นาทีแรก เป็นเชลซีครับบุกมานำลิเวอร์พูลอยู่2-1 ลิสเจมให้กับจอร์จินโญ่ ไหลต่อที่ลิสเจมมานี่ครับมาแย่งได้ลิเวอร์พูลโลซันครับ โชต้า ดิโอโกโชต้า ให้กลับมาเฮเดอร์สันแล้วจอร์จินโญ่ดักจะเข้าทางโชต้าอยู่ เราดูนาบีเกตาโชต้าพลิกจะ หาโอกาสยิงนะครับแล้วมาแย่งจากรูดิเกอร์มาได้ซัดโอ้โห ซาร่าครับมาติดเซฟของเรอัลเมนดี้ โอ้วิ่งมายิงเลยครับโอ้โหแล้วดูเมนดี้ครับ พุ่งปัดได้ทันนะครับช็อตนี้ โอ้โห ลิเวอร์พูลนะอาจจะ เนี่ยเริ่ม หาโอกาสที่จะลุ้นตีเสมอเชลซีนะครับ โรเบอร์สันเปิดโด่งมาแล้วเมนดี้ชกเลยครับแล้ว ลิเวอร์พูลยังได้ฟานได กรอบแล้วฟานไดเสียบอลดูลูกากูยังได้ถึงเมสันเมาส์คืนมาครับคริสเซนเซนลิสเจม โอ้โหดูการทำงานในแนวรับของเชลซีนะครับ ดูเหมือนจะยืนเป็น3เซนเตอร์แบ็กก็จริงแต่ว่าทางลิสเจมแล้วก็อลอนโซ่เนี่ยโหต้องช่วยด้วยนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแล้วโชต้า เจอลูดิเกอร์แย่งแล้วครับแล้วฮาแวต โอ้ฮาแวตหนีมาติดมาได้ครับแล้วกระชากมาเองเลยครับโอ้โหหลุดเลยครับโอ้โหไคแวตรอเป้ากับอาริซงเบเกอร์รับโอ้โหเรียบร้อยครับมา3-1ครับฮาแวตของฝั่งเชลซีครับโอ้โห โซโล่มาเองเลยนะครับ ต้องชมจังหวะที่หนีเชลมาติดมาแล้วโอ้โหเนี่ยลิเวอร์พูลได้ขึ้นสูงครับ เจอเชลซีที่เกมรับเหนียวแน่นแล้วรอเล่นงานพอได้มาก็ไม่ทันแล้วครับ โอ้ฮาแวต จี้เข้าหาเลยครับแล้วอาริซงเบเกอร์ต้องออกมาครับ โอ้โหซัดไม่ห่างตัวมากแต่ว่า <laughs> ยิงตรงกลางเลยนะครับ3-1ครับ โอกาสของเชลซีที่ ได้มาแต่ละครั้งนี้เฉียบขาดมากแล้วก็ใช้ไม่เปลืองเลยครับนาทีที่42ครับจากไคแวตของเชลซีครับเป็น 3-1 ครับ โอ้อย่างที่พูดไว้ช่วงแรกว่าเห็นไหมครับว่าแม้จะเชียร์ลิเวอร์พูลแต่ว่าตอนนี้นั่งพากไปนี้เชลซียิงไป3ประตูแล้วครับก็ แอดมินแยกแยะได้นะครับสบายใจได้ครับ เคต้า ดูกันบันเทิงไปก่อนครับของจริงจะเป็นอย่างไรค่อยไปว่ากันนะครับสำหรับแฟนๆทั้ง2ทีมนะครับโอ้โหเชลซีในครั้งหนึ่งเมสันเมาส์ จะเปิดให้กับลิสเจมมานี่ไหลเบาไปเกือบไปครับโอ้โหมานี่มาติดยังทันนะครับ เกต้า มาที่มาเน่นี่ครับพอจะไปก็เจอสอนอยู่2ก็ยืนเป็น5ครับเวลาเป็นเกมรับของฝั่งเชลซี โชต้า เฮเดอร์สันต้องขึ้นมาช่วยแล้วติดลูดิเกอร์ เทโกให้ครับซาร่าไปโอ้โหเจอลูดิเกอร์แล้วมีกองเต้มาช่วยซ้อนด้วยครับทด4นาทีนะครับ โอ้แล้วก็ทดมาครบแล้วครับจบ45นาทีแรกนะครับเกมที่แอนฟิลด์ เสียงแฟนๆเจ้าบ้านแล้วครับก็ไม่สบอารมณ์นะกับการที่จะต้องตามเชลซีถึง2ประตูนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับคู่นี้แข่งจริงนะครับในวันเสาร์ที่28สิงหาคมนี้ครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับคู่ของ ลิเวอร์พูลกับเชลซีแล้วครับ นี่ครับโอกาสลุยมาของ ไคฮาวเวิร์ดนะครับ โอ้โหได้ซัดได้ขวาครับจังหวะที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยยัง สื่อสารกันไม่ดีครับแล้วดูกองเต้ครับมองเห็นอลอนโซ่นี่รออยู่แล้ว โขกทิศทางดีมากเลยครับ โอ้ ย้อนมาเสาไกลครับ จะไปคุมเสาแรกนี่โดนเล่นงานเลยครับอลิซงเบเกอร์ นี่เป็นประตูเบิกร่องให้เชลซีบุกมานำก่อนครับ1-0ครับแล้ว จากนั้นเอกโลกองเต้ครับ ลากเลยมาแล้วได้ซัดใส่อลิซงเบเกอร์เลยครับออกแรงปัดไปนะครับ ประตูที่2ของเชลซีครับนาทีที่21จากอันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับ โอ้โหดูครับอยู่ตรงนั้น3คนของลิเวอร์พูลครับไม่สามารถที่จะ จัดการรูดิเกอร์ได้นะครับ กลายเป็นเชลซีนำห่างเป็น 2-0 ครับคริสเซนเซน มาดูจังหวะนี้ของลิเวอร์พูลที่เป็นประตูตีตื้นมาเป็น 1-2 ครับจากนาบิเกต้า เกมลูกนี้สวยงามครับทำให้ทีมไล่มา จากที่โดนทิ้งห่างถึง2ประตูนะครับ แล้วโอกาสอีกครั้งหนึ่งของโมเมซาลาห์ครับทีที่36นะครับ ได้ยิงด้วยซ้ายก็เป็นเกมที่สู้กันสนุกนะครับในช่วง45นาทีแรก มีประตูเกิดขึ้นเยอะด้วยนะครับ กรณีป้องกันลูกยากๆแล้วนี่ครับ จังหวะสวนกลับมาต้องชมครับคายแวต ที่ ใส่อลิสันเบเกอร์แล้วก็ยิงยัดตรงกลางเลยครับ ต้องชมตอนที่หนีมาติดมาตั้งแต่กลางสนามนะครับยอดเยี่ยมมากครับคายแวต ครับจบครึ่งแรกครับเชลซีบุกนำลิเวอร์พูลอยู่3-1ครับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับ การแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แอนฟิลด์เลยครับ ฝ่ายเจ้าบ้านตาม ทีมเยือนอย่างเชลซีอยู่2ประตูนะครับ จอร์จินโญ่ดูว่าจะสู้อย่างไรครับลิเวอร์พูลแบบนี้ก็เข้าทางเชลซีนะครับ ต้องเปิดเกมดันสูงเนี่ยเชลซีรับแน่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความเฉียบขาดในแดนหน้านะครับ ซาร่า คืนเตียโก้ เลือกจะไปเองแล้วครับ ดูเท้าของเตียโก้ โจต้า ครับโจต้ามาทางขวาหักกลับเข้ามาถึงเฮเดอร์สันซัดจังหวะนี้ บดไปหน่อยครับ เอดัวเมนดี้ฟอไปได้เลยครับ โรเบร์ตสันเนี่ยดันขึ้นสูงแล้วครับฝั่งของลิเวอร์พูลเตียโก้ให้ซาร่าโชต้ามานาบิเกต้าโยกไม่ผ่านแล้วครับสปริเกต้าดักได้ให้กับจอร์จินโย ไปเองแล้วครับโอ้โหจอร์จินโยจะไต่เส้นว่า <laughs> ทำบอลออกไปครับ มีเปลี่ยนครับ2เลยนะครับฝั่งลิเวอร์พูลครับฟีมิโน่กับเชเบเลนลงมาครับ ส่วนฝั่งเชลซีเป็นเมสันเมาส์ถูกถอดไปแล้วก็เป็นทีโมแวร์เนอร์นะครับ เดโกโชต้าถูกถอดออกไปครับกับนาบีเกต้านะครับเป็นเชเบเลนกับฟิมิโน่ที่ลงมาฝั่งของลิเวอร์พูลแล้วก็แวร์เนอร์นะครับ แทนเมสันเมาส์ของเชลซี เชมเบเลน จอร์จินโยให้กับทีโมแวร์เนอร์ทะลุช่องมาที่ลูกากูหลุดมาเลยครับโอ้โหลูกากูตัดสินใจเลือกที่แวร์เนอร์โอ้โห 4-1 ครับมาไม่ยิงเองด้วยครับลูกากู โอ้ให้แวร์เนอร์เลยครับที่เปลี่ยนสำรองลงมาแทนเมสันเมาส์นี่ครับ ความเป็นทีมสปิริตของเชลซีแล้วก็ลูกากูด้วยนะครับ คือยิงได้ครับแต่ว่า คู่กาแบบเอาชัวร์ๆเลยครับแล้ว แวร์เนอร์ครับไม่พลาดครับ โอ้โห4-1แล้วครับเชลซี โหดมากๆนะครับของจริงนี้ดูจากฟอร์มก็รู้ว่าน่ากลัวมากๆนะครับแล้วตอนนี้ในฟีฟ่าครับอัดลิเวอร์พูลไปแล้วถึง4-1ครับ แต่ประตูนาทีที่59จากทิโมแวร์เนอร์นะครับ ใครได้ดูเกมที่เชลซีเล่นกับอาร์เซนอลเนี่ยเห็นฟอร์มลูกากูแล้วนี่ แอดมินเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็เสียวๆเหมือนกันนะ ก็ต้องชื่นชมนะครับนักเตะที่มีความสามารถนะครับใครชอบดูบอลก็ วิเคราะห์วิจารณ์กันไปเลยครับ แต่แพ้ชนะก็เชียร์เหมือนเดิมนะครับอันนี้พูดนอกเรื่องนิดนึงนะครับ <laughs> ครับคริสเตนเซน โอ้โหดูครับหลุดมาอีกครั้งหนึ่งครับลูกากูแล้วไปเบียดอย่างนี้ครับดูจังหวะล็อกมาเข้าขวาไม่ถนัดเลยครับโอ้โหลูกู ว่าจะหนี แนวรับของลิเวอร์พูลที่ตามมานะครับ นี่กลายเป็นลิเวอร์พูลขึ้นสูงแล้วเชลซีรอจังหวะที่จะ ลิเวอร์พูลพลาดนะครับในแนวรับครับลูกากู จะแหวกเข้ามาแล้ว <laughs> ผ่านไดครับเซฟได้มาติด วาง ออกมาที่เชมเบอร์เลน ฟิมิโน่ ตอนนี้โดนแบบนี้ก็ ลำบากเลยครับลิเวอร์พูลสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นครับเปลี่ยนตัวเล่นลงมา เฮเดอร์สันเซกองเต้เลยครับจอร์จินโญ่ช่วยแล้วออกบอลมาข้างหน้าลูโกเก็บได้กองเต้ย้อนจอร์จินโญ่ ยังขึ้นมาต่อแล้วลุยมาทางขวาเลยครับลูกากูเปิดเข้ามาแล้วปล่อยให้กับทางด้านอาเฟตวัดมาแล้วโอ้โห ยังดีที่ฟันไดเคลียร์ไว้ได้นะครับโอ้โหดูครับเชลซีมาแต่ละจังหวะ น่ากลัวมากๆนะครับ แล้วฟิมิโน่ วางมาให้กับ มาเน่เปิดย้อนมาติดคริสเซนเซน ลิเวอร์พูลขึ้นมาใหม่ครับมาเน่ ไปดึงช้าแล้วเจอแซะไปครับ ลิสเจมเล่นกับอาร์สฟิลิกเวต้า คืนลิสเจม ก็บีบสูงเลยว่าดูเชลซีครับการเอาตัวรอดพื้นที่แคบๆแล้วโดนเบียดโอ้โห
Substitution for Chelsea coming off the pitch,
เชลซีมีเปลี่ยนครับ
number 7,
ลิเวอร์พูลก็
Kante. Coming onto the pitch,
เก็บ ฟานไดมีการบาดเจ็บหรือเปล่าครับฟานได
number 8, Mateo Kovacic.
ส่งโกนาเต้ลงมาครับแล้วเชลซีครับ มาเตโอ โควาซิช นี่อเล็กซานเดอร์โนมีการบาดเจ็บรบกวนด้วยนะครับในเกมนี้ ฟานไดถูกถอดออกไปนะครับเป็นโกนาเต้ลงมาแล้วก็ฝั่งกองเต้ก็ได้พักนะครับโคสิตลงมาแทนนะครับเชลซีโอกาสของลิเซียมกลับเข้ามาที่แวร์เนอร์ <laughs> วนติด เชฟเลนอเล็กซานเดอร์โนก็ยังเล่นต่อได้นะครับ โคนาเต้โอ้ไปช้าแล้วแวร์เนอร์ <laughs> เสียหลักล้มไปพร้อมกันแล้วครับ เชฟเลน ออกบอลมาที่โรเบอร์สันคืน5นาทีครับเกมที่แอนฟิลด์ จะครบ90นาทีนะครับ ก็เป็นเกมที่เล่นกันเร็วแล้วก็ไม่ค่อยจะมีจังหวะได้หยุดเท่าไหร่นะครับ นี่เชลซีก็ รอจะบวกเพิ่มหลุดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับแล้วดูแวร์เนอร์โมงเข้ามาที่ลูกากูครับโอ้โห เจ้าตัวยังทำประตูให้ทีมไม่ได้ในวันนี้นะครับ ก็มีโอกาสก็ไปปั้นดิโวแวร์เนอร์ก่อนแล้วลูกูได้โขกครับตัวที่5ของเชลซีครับ ยังไม่มา หวังว่าถ้าจบด้วยสกอร์แบบนี้จะ ไม่มีแฟนๆลิเวอร์พูลมาด่ามานะครับ <laughs> แต่ส่วนใหญ่หลังๆไม่ค่อยเจอนะครับอันนี้พูดนิดนึงครับเพราะว่าจะมีคนที่อาจจะเพิ่งมาชมแล้วก็มาคอมเมนต์แบบว่าต่อว่าทางเรานะครับทางเราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเราเข้าใจได้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นในฟีฟ่านะครับแล้วก็ถึงของจริงจะแพ้จะอะไรยังไงก็ทีมไหนแพ้ก็แอดมินก็ไม่เคยไปว่าไปล้อเลียนใครนะครับอันนี้ให้ทุกคนแยกแยะเข้าใจนะครับครับแต่มุมมาของเชลซีเปิดมาแล้วก็โอ้สกัดออกมาได้ครับ แซวกันสนุกสนานขำๆเป็นพอแล้วครับอลองโซ เปิด ติดอเล็กซานเดอร์โน ลุยใหม่ครับเชลซีหยอดพุ่งมาแล้ว ทด3ทีครับเกมนี้ ลิเวอร์พูลก็น่าจะยอมรับแล้วครับ ตามไม่ทันแล้ว ซาร่า แล้วก็จบเกมครับเชลซีบุกชนะลิเวอร์พูลถึงที่แอนฟิลด์ที่4-1ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยแฟนๆทางลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีด้วยนะครับไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนถูกใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ